สวัสดีครับผู้ช่างเจไฟฟ้าแม่อายครับเนาะ วันนี้มาช่วยงานครับเนาะ ช่วยเคลียร์สายไฟให้กับแมคโครแมคโคร รถแมคโครจะเข้าไปทำงานข้างในซอยปรากฏว่าทำไม่ได้เข้าไม่ได้ นะครับเนาะ สาเหตุเกิดมาจากเสาไฟของชาวบ้าน ค่อนข้างต่ำมากครับเนาะ ต่ำในนี้คือความสูงไม่น่าเกินสามเมตรนะครับ รถแมคโครไม่สามารถจะ อ่าเข้าไปได้ต้องจะทำการเดิน เดินเข้าไปครับเนาะ โอ้ตายเลยครับเงี้ย ก็ร่วมกิโลครับ หน้างานอยู่ประมาณกิโลนึงครับเนาะ แต่รถ เทรลเลอร์ที่บรรทุกแมคโครมาต้องจอดอยู่ปากซอย ไม่สามารถเข้ามาข้างในได้ครับ เพราะว่าเสา ไฟของชาวบ้าน ค่อนข้างต่ำมาก ก็แนะนำนะครับเนาะ ทางให้ดีน่าจะหาเสาอย่างนั้นก็ได้เป็นเสาสูงสักสี่ห้าเมตร ก็ยังดีนะครับเนาะ รถที่มีลักษณะความสูงเกินสามเมตรเข้าลำบากมาก เขาได้บอกว่าทุกบ้านนะครับเนาะเป็นเพราะบางบ้านครับเนาะ ตายเลยนี้ตายแล้วครับเนี่ยทำงานลำบากมากนะครับต้องผมต้องคอยประคองคอยอะไรเกี่ยวกับสายไฟให้นะครับเนาะ โอ้ตายตาย นี่ครับ ความสูงสายไฟ อยู่แค่ตรงหน้าต่างของอยู่แค่ตรงประตู แค่ เอ้าเอ้าเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ สุดยอดความต่ำเลย <laughs> ก็ดูสายไฟเขาทำไว้นะ ความสูง อยู่บนหัวเก๋งคนขับครับโอ้ตายเลยสายไฟ ไม่รู้ว่าช่างไฟเขาทำไมเขาถึงไม่ทำให้มันสูงสักนิดนึง <laughs> เนี่ยครับ สายไฟค่อนข้างต่ำมากนะครับเนาะแนะนำนะครับเนาะ เอ่อ ซอยสัญจรไปมา เสาไฟอย่างน้อยได้สูงสักห้าเมตรหกเมตรขึ้นนะครับเนาะ หกเมตรห้าเมตรผมว่าพ้นอยู่นะครับเนาะ ห้าเมตรผมว่าพ้นอยู่ ดูครับ เด็กตามมาดูกันเพียบเลย ก็ก็เป็นแนวทางอ่าไม่ใช่แนวทางดิแนะนำแนะแนวนะครับเนาะว่าใครที่ทำไฟบ้าน แล้วอยู่ในซอยนะครับเนาะความสูงของเสาไฟอ่ะอย่างน้อยนะครับไม่ต้องเอาไปเป็นของการไฟฟ้าก็ได้ครับอย่างน้อยขอให้ความสูงสักห้าเมตรขึ้นขึ้นไปครับเนาะห้าเมตรขึ้นไปเนี่ยผมว่าปลอดภัยสำหรับการสัญจรครับเนาะ รถแมคโครความสูงอยู่ที่ประมาณสามเมตรกว่า ไม่ได้บรรทุกบนเทรลเลอร์นะครับ อันนี้คือเดินมาเปล่าๆของมันเองนะครับเนาะ คือสายไฟต่ำเกินไปก็ไม่ดีสำหรับตัวท่านเองนะครับเนาะก็แนะนำแนะแนวนะครับเนาะ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะผมแค่แนะนำว่าเออสายไฟ อย่าไม่ควรต่ำไปกว่านี้โดยเฉพาะเสาครับเนาะเพราะว่า รถอาจจะเกี่ยวสายไฟของท่านสายเมนของท่านขาดได้ ไม่อาจทำให้เกิดอันตรายในการสัญจรไปมาของคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับเนาะก็ แนวทางครับเนาะไม่ได้บอกดีที่สุดนะครับ ครับเนาะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ